รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อ่า
อ่า
ไปไหนเนี่ยถึงยัง
นี่เลย
นี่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 อยู่ตรงนี้
ถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วครับผม
ถึงแล้ว
เปิดตานะ
เปิดเลย
เปิดเลยแท้แด
ทัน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 
เฮ้ ยสวนสนุกเหรอ
อันแน่
อ่า วันนี้เราเนี่ย
ถูกต้องครับผม
เออ
เพราะพวกเราสามคนเนี่ยได้เวลาที่เราเนี่ยจะต้องมาสนุกกันแล้
ใช
ว
งั้นแปล่ว่าวันนี้เนี่ยมายจะได้เล่นทุกอย่างแล้วก็ถ่ายรูปอยู่ในนี้ทั้งวันเลยปะ
ที่นี่นะครับชื่อว่า Hui Ten Bosch นั่นเอง
อ๋
ว้าว
เป็นนะฮะสวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดนะครับในญี่ปุ่น
อ พูดขนาดนี้แล้วเนี่ยเราไปกันเลยดีกว่า
Stop
แล้ว
Stop
Come on come on girl
Come here
ทำไมกันวันนี้
come on
ไม่ได้
มาตลอดเลย
ฮึ
อีกแล้วเหรอ
ฮึ
อืม
พี่บอกแล้วมันไม่ง่ายหรอก
ต้อนรับเข้าสู่ Hui Ten Bosch เด็กๆ ความสนุกมีแน่ แต่อาจจะมาพร้อมน้ำตาก็ได้ เพราะเราได้เตรียมภารกิจปราบเกรียนไว้ข้างในแล้ว บอกไว้ก่อน ใครอ่อนวันนี้มีเซอร์ไพรส์นะจ๊ะ แต่จะเป็นอะไร เดี๋ยวรู้
อื
เออโหเมื่อวานก็
ม เฮ้ย
จากเมื่อวานแล้วเนี่ย ผมก็ยังครองแชมป์อยู่
เออ อันนั้นมันคืออดีตครับแปนครับผมแต่วันนี้คือวันใหม่
ใช่ครับ แหมแหมพี่แปนทำเป็นโมไปจะบอกว่าวันพระไม่ได้มีหนเดียวนะคะ
อืม ออกพรรษาไม่ได้มีหนเดียว
แอะ
พรรษาไม่ได้มีหนเดียว
แอะ
เอางี้ดีกว่า
แอะ
ครับผม
อย่ามาพูดพร่ำทำเพลงกัน
จ้า
อืม
งั้นเราไปเลยครับไป
ไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ลืมปิดตาน้อง
ปิดมาแล้วไป
ไปแล้วอุ้ย
จะปิดอยู่เรื่อยเลยเราเนี่ย
Hui Ten Bosch ดินแดนที่รวบรวมความสนุกของเราเอาไว้ทั้งหมดและเป็นสวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นบนพื้นที่ขนาดหนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นตารางเมตรคุณจะได้พบกับดินแดนยุโรปสุดคลาสสิกเมื่อได้ดื่มโลกเมืองคุณจะได้สัมผัสถึงโลกใบใหม่พบสวนสนุกที่พร้อมต้อนรับตั้งแต่สวนดอกไม้บานสะพรั่งไปจนถึงเครื่องเล่นแนวหวาดเสียวที่สักกลางคุณต้องไป
ไปเลย
เฮ้ยอยากเล่นอันนี้
ตรงนี้ตรงนี้
ลุยไปเลยลุยไปเลยลุยไปเลย
อ่ะเล่นอันนี้อ่ะ
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
เอาเหรอ
นี่
นี่แหละอันนี้แหละครับ
จ้ะ
สนุกสนานอย่างแน่นอน
เออนะเห็นคนเล่นโอ้โหคนเล่นกันเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ยรู้สึกว่าเราจะได้ย้อนวัยเหมือนตอนที่แบบเราเข้าค่ายเข้าค่ายลูกเสือแบบ
อ่าอ่าอ่า
นี่ถ้าน้องมาย้อนวัยเนี่ยอันนี้ย้อนไกลเลยนะ
นะ
เออ
อย่าพูดเยอะเลยเล่นเล่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
แน่ใจ
แน่ใจ
ไหวนะ
แน่ใจ
ไหว
เอ๊ะไหวไหวทำเป็นหน้าซีดเป็นไก่ต้มแล้วเนอะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ได้เวลาผจญภัยแล้วเด็กๆ mission แต่ก่อนครับทั้งสามจะต้องไปผจญภัยใน Castle in the Sky แล้วร้องเพลงโดยบัวฮาปปี้ ใช้เวลาน้อยสุดเป็นผู้ชนะ
ร้องเพล
เฮ้ย
ง คือต้องเล่นไปอะไรนะเล่นด้วยแล้วก็ร้องเพลงเหรอ
เดี๋ยวนะ อ่า
อ่า
เอางี้ว่ะเอาขึ้นไปให้ได้ก่อนดีกว่า
เออ พร้อมยังเด็ก
พร้อมแล
ลุย
ๆ
้ว
เลย
เย้
ไป
ไป
ท่าท่าเออ เอาละครับ
อ่ะ
ตอนนี้
อ่า
เราก็มีตัวแทนแล้ว
ผู้เสียสละของเรา
ว่า ใครจะขึ้นก่อนนะฮะก็คือพี่แชมป์เพราะเขาบอกว่าคนที่จะขึ้นก่อนคือต้องใส่หมวก
เออ
แล้วพี่ใส่คนแรกไง
เออ
เออก็ซวยไปอีกอ่ะ
โอเคไหม
พร้อมครับ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วไป
ไป
ไปเลยไปเลย โอ้ยกระจอกอ่ะอย่างเงี้ย
โอ้ยช้ามากนี่เดินหรือคานเนี่ย
เออ นี่อันนี้โอ้ยอันนี้โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวแค่แค่ตอนเริ่มต้นนี่ก็ไม่ไหวแล้วเหรอโอ้ตายตาย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยสบาย
เป็นคนแรกเขาเรียกว่ายอมเสียสละแบบว่าทุกเกมจริงๆนะ
ไม่ได้ยอมแต่โดนบังคับ
เอาเหรอ เอาเหรอ แหมพูดให้ดูหล่ออยู่เลย
เฮ้ยอันนี้มันทำไมขาสั่นทำไมขาสั่น
เขาดูขาสั่นๆปะวะพี่แชมป์ค่ะ
เฮ้ยกลัวความสูงเพื่อนๆครับความลับของพี่แชมป์นะครับคือเขากลัวความสูง แล้วก็บอกว่าที่บ้านมี
ที่บ้านมี
เฮ้ยเฮ้ยพี่แชมป์ลองตกนะพี่แชมป์เฮ้ยระวังนะโอ้ยข้างล่างมีจระเข้พี่แชมป์ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับ
เออ
พี่แชมป์จะต้องร้องเพลง
โอเค
ต้องให้ถูกด้วยสามสองไป
จะเอาไปแตะขอบฟ้า ฟ้า
แตะขอบเชือกก่อนดูดิขอบกางเกงเข้าเป้าอย่างนี้เลย เร็วเพลงอะเพลงอะเพลงอะ
จะออกไปแตะขอบฟ้าแต่ว่าเหมือนว่าโชคชะตาไม่
ผิดร้องผิดปะ
ใช่เปล่า
เข้าใจ
ใช่เปล่า
จะออกไปมองทางไหน
อะไรไม่มองทางไหนใคร
จะ
มองใคร
จะออกไปแตะขอบฟ้า
จะมองใคร
แต่ว่าเหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ
ใครไม่เข้าใจ
จะจะออกไปมองตรงไหน จะออกไปแตะขอบฟ้า แต่ว่าเหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจไม่เข้าใจเลยโอ้ย
เฮ้ยเวลาจับอยู่เวลาจับอยู่
เดี๋ยวไปไป
เวลาตอนนี้นะฮะพี่แชมป์อยู่ที่หกนาทีแล้วตอนนี้
หกนาทีแล้ว
ใกล้ถึงท่านชัยแล้วไปต่อไปต่อ
ไปต่อถึงแล้วถึงแล้ว
สามสองหนึ่ง
เย้
หยุดเวลา
พี่แชมป์ใช้เวลาไปหกนาทีห้าสิบหกวินาท
โอ้
ี
โอ้ย
โอเคอยู่นะ
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
โอ้ย
เป็นไงบ้างอะ
ฮะ
เป็นไงบ้างอะ
นั่งนี่นั่งนี่
ไม่เป็นไงเว้ย
ทางนี้ทางนี้
อ๋อ
เหงื่อออกเยอะเฮ้ยเหงื่อออกเยอะมีเหงื่อออกเลยอะ
นั่ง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 
บอกเลยว่า เป็นภารกิจที่มันแล้วก็สุดยอดมาก ถือว่าพี่เป็นคนเปิดศักราชได้ดี เดี๋ยวต้องรอดู ว่าไอ้คนที่คุยอยู่ข้างล่างเนี่ย มันจะเป็นยังไง
โอเค
พร้อมนะ
พร้อม
จำคาถาพี่ไว้
อ่ะ
นะโม
นาโม
นะมี
นามี
อามี
อามี
กาฟรือ
กาฟรึ
โตชินะกะเมกะโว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 
โอ้ ไปแล้ว
โอเค
ไปแล้วเดี๋ยว
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
ไป
ไปแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้
น้องไมค์นะฮะ
น้องไม้ออกสตาร์ทไปแล้วนะครับใช้เวลา
โอ้โหเร็วมากเร็วมากก้าวสูงสูงก้าวสูงก้าวสูงสูง ผู้หญิงคนนี้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆ
ทำไมฮะ
ถือว่าเร็วมาก
เร็วหรือเร็ว
เร็ว
เร็ว
อ๋อ
ด่านแรกผ่านไปครับ
เอาละครับ ตอนนี้มาเป็นบันไดสวรรค์ตอนนี้
อ่า บอกไว้เลยว่าด่านนี้ปราบเซียนผมผ่านมาแล้ว
โอ้ยเหนื่อย
โอ้โห
อ่าโอ้โห ท่าฉีกขาของเธอนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ
แม่ ว้าบ เอานะครับ
กันนะ
เดี๋ยวด่านนี้น้องมายจะต้องร้องเพลงแล้วนะครับผม
สามสองไปร้อง
จะออก จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม่โชคชะตาไม่เข้าใจ
เอาแล้วยังโอเคอยู่
มองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไปเย้
โอ้ยสุดยอดสุดยอดถูกไม่มีผิดเลยมาผ่านมา
ถูกเหรอ
ถูกสิ
ผ่านมา มา
มาเร็ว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 
ตอนนี้เหมือนไมค์กำลังเรียนโขนอยู่นะฮะ
ไปเร็ว
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าน้องไมค์จะทำเวลาได้กี่นาที
อ่ะ
ถ้าถึงแล้ว
อ่ะ หยุดเวลาหยุดเวลา
โอ้เหนื่อย
สุดยอด เป็นไงบ้างครับ
สบาย
โอ้ยสบายมาก
สบาย
คิดว่าตัวเองทำเวลาได้ดีไหม
ไม่รู้แต่ว่าน่าจะดีกว่าพี่แชมป์ เปล่าวะ
เอางี้เอาของพี่เป็นมาตรฐานก่อนแล้วแล้วค่อยเฉลยแล้วค่อยบอกตอนหลังไหมว่าใครได้เท่าไหร่เรามาลุ้นกันทีเดียวว่า
อ่า เดี๋ยวค่อยทีเดียว
ได้เออรู้ทีเดียวก็ได้
เออ ลุ้นทีเดียวดีกว่าจานพร้อมแล้วครับจาน
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วไป
ไป ย
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเร็วมากอะ
ยังไงยังไงนี่นี่ดูดูทำหน้าจริงจังเพิ่งเห็นมันทำหน้าจริงจังก็ครั้งนี้
เออเออเอ้ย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 
เอาจริงเอาจัง
เอาจริงมากอะ เฮ้ยเขามีกับดักว่ะไปไม่ได้
มันไม่พูด
ไปไม่ได้
มันเอาแล้วมันเจอนี่ไงทำบาปไปเยอะทำบาปไปเยอะ
เอาหนุ่ม เอาหนุ่มขวางทางหนุ่ม
อันนี้อันนี้คือเราไม่ได้เตรียมเลยคือมันเป็นบุญใครบุญมันอะ
เอาหนุ่ม
โชคใครโชคมันเอาแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วคุณก็ต้องรอแล้ว
You go you go you go first you go first
ตอนนี้กำลังมีปัญหาฮะ
ไป first ไม่ได้มันเอาออกมาไม่ได้
ไม่ได้ออกไม่ได้
You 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 go first
นี่นี่
go go go
นี่แล้วอะไรอยู่อยู่เอา go go อยู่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 ตอบตอบ ไปแล้ว
เวรกรรมไม่ได้ทำบาปไปเยอะ
แล้วคือคือตอนแรกอะมันตั้งใจมากนะมันรวดเร็วมาก
เออ ตั้งใจมาก
แต่เมื่อ
ตอนนี้ให้มันทวนเพลงไปก่อน
ไม่เข้าใจ
เอาละต้องร้องเพลงแล้วมา
ร้องเพลง
จะออกไปแตะขอบฟ้า
เฮ้ย
แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทาง
ผิดผิด
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
จะออกไปแตะขอบฟ้าแต่เหมือนว่าโชคจะอะไรอ่ะจะออกไปแตะขอบฟ้าสุดท้ายโชคชะตาไม่เข้าใจมองไปไม่มีหนทางแต่เหมือนว่าเราต้องเดิน
ผิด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 เอาใหม่เอาใหม่
เร็วๆจะออกไปแตะขอบฟ้าแต่เหมือนสุดท้ายว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าเราต้องเดินต้องไป
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน
ต้องไปต่อไป
เออเออเออไปเถอะไปเถอะ
ไปทำเวรกรรมอะไรไว้วะ
เคยเห็นสล็อตเปล่า
ทำไมอ่ะ
นี่แหละ
Very good
เย้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนี้คนนี้คนนี้ ไปเชียร์อะไรเขาล่ะน้องอยู่นี่ ทีมงานเอาลุงมาเหรอเอาลุงมาดักผม
รู้สึกไง
คืออยากจะสกัดเอาลุงอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าแต่ละคนเนี่ยจะทำเวลาได้กันเท่าไหร่
เย้